แม่มิว ศุภศิษฏ์บอกแบบนี้หลังลูกชายถูกจับตาความสัมพันธ์หนุ่มคู่จิ้น พักหลังนี้จะเห็นภาพของสองหนุ่มสุดฮอตมิว ศุภศิษฏ์และตุลย์ ภากร ตัวติดกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แถมยังออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกว่า ไม่ติดถ้าคนจะจับจิ้นเพราะเคมีดูเข้ากัน งานนี้ทำเอาหลายคนก็แอบลุ้น จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้หรือเปล่า ล่าสุดได้เจอคุณแม่ของหนุ่มมิวในงานก้าวเข้าสู่ปีที่ 47 ของมติชน คุณแม่ก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงลูกชายว่า เราเลี้ยงลูกมาให้ความรักทุกอย่าง ตอนนี้ลูกจะทำอะไรเราก็แฮปปี้ เขาจะคิดอะไรหรือจะไปตรงไหนก็สนับสนุน ยังไงก็ลูกเรา เพราะฉะนั้นเราเลี้ยงกันมาเราดูแลดีมาก ก็อยากให้เขามีความสุขในสิ่งที่เขาเลือก แล้วแต่เขา เขาอาจจะชอบใครหรืออะไร เพราะสมัยนี้มันกั้นไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงก็ลูกเรา ลูกทำอะไรเราก็มีความสุข ถ้าลูกมีความสุขเราก็มีความสุข ถามว่ามิวเล่าเรื่องความรักให้ฟังบ้างไหม แม่บอกว่าก็คุยก็ปรึกษา เราไม่ได้ปิดกั้นว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง น้องอาจจะชอบผู้หญิงหรืออะไรก็คือแล้วแต่เขา เราก็ให้อิสระลูกเรา ที่บอกว่าอะไรที่มีความสุขเราก็มีความสุข เราไม่ได้อยู่ด้วยกับเขาตลอด อย่างที่บอก เราก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดที่เราให้สำหรับความเป็นพ่อเป็นแม่แล้ว
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ